มาครับผมคู่ที่เก้าแหม เดินหาสวยๆ ให้เลยนะครับผม นี่ใครชอบเยียเยียเวอร์ชั่นนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ อ่า เป็นลูก อ่าเพชรมณีนะครับเพชรมณีบวกอ่ะโหเริ่มนานเริ่มไม่หล่ออ่ะ อ่าเพชรมณีบวก อันธพาลบวกสายันนะครับชุดคู่นี้นะครับผม อ่าก็ สีเยียนะจ๊ะหนึ่ง step step ที่สอง ก็คืออ่ะนี่ดูขานะครับผมคู่ละสามเทาแต่ไก่คอกนี้เป็นคอกเดียวกันนะครับผมคู่นี้เป็นคอกเดียวกันนะครับ ก็ อ่า แม่เป็น เดอะฮักบวกอันธพาลบวกสายันนะครับ ก็เป็นลูกเพชรมณีนะครับสำหรับคู่ที่เก้านะครับอ่า สามเทา ไม่รวมเดินทาง นะครับเป็นปอวุฒร้อยนะครับผม แล้วก็สถานที่ติดต่อนะครับผม ก็ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นะครับหรือไม่ก็อยู่ด้านบนนะครับก็ ชอบก็แจ้งมานะครับผมเดี๋ยวชมตัวเมียนะครับผม ก็อ่ะตัวเมียนะครับตัวนี้เลยนะครับผม อ่าเห็นเป็นสีเขียวๆสวยงามนะครับก็ อ่าเป็นตัวนี้นะครับผม อ่ะมาชมแข่งกันนะครับผม นี่ นะก็เป็น ลูกเพชรมณีบวกเดอะฮักอันธพาลสายันนะครับผมใครชอบก็แจ้งมานะครับผมโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ